สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่มีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับวันนี้จะมีพระอะไรบ้างนะครับอย่าลืมติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับแหวน13ยอดหลวงพ่อหลุนวัดอัมพวันมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับรายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ชอบวัดป่าปี2514เนื้อฝาบาทมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระอุปคุตหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับปี2519เนื้อนวะโลหะมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับรายการต่อไปครับเหรียญรุ่นรับเสด็จหลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์ปี2520เนื้อนวะโลหะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่น2หลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับปกใบมะขามรุ่นแรกหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังปี2538เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อนิ่มวัดเขาน้อยปี2518เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญเสมาหลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นอายุยืนปี2555เนื้อนวะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญท่านเจ้าคุณหน่อวัดเทพศิรินทร์รุ่นโภคทรัพย์พิมพ์ใหญ่ปี2513เนื้อนวะโลหะกระไหลทองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับรายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญพระแก้วมรกตวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับปี2475เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ10อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานของเรานะครับพระเครื่อง3มิตินะครับได้นำมานำเสนอเพื่อนๆนะครับไม่รู้ว่าจะมีพระเครื่องถูกใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมใครอยากทราบพระอะไรหลวงพ่ออะไรมีการเช่าหาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับจะมีทีมงานของเรานะครับรวบรวมข้อมูลนะครับมาบอกเพื่อนๆนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Facebook และ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเรานะครับวันนี้นะครับผมแอดมินแบงค์ต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ